แต่ Google Doc มันมีจุดเด่นอย่างนะ ใครเคยใช้พิมพ์ด้วยเสียงด้วยครับ เคยไหม อันเนี้ยจาก Google Doc นี่สามารถทำได้เลยนะครับ ก็คือว่าเราขี้เกียจพิมพ์ใช่ไหมฮะ เราใช้วิธีนะฮะ แต่ทุกคนหลักการก็ประมาณนี้ฮะ อย่าลืมนะฮะ ไปที่ ตั้งค่าตรงสิทธิ์นะครับ หลักๆก็แค่นี้แหละ ถ้า ทำได้ก็ได้นะครับ แล้วก็ เมื่อสักครู่ฮะ ที่เราทำเราเป็นแชร์ทั้งโฟลเดอร์เนาะ ถ้าเราต้องการแชร์เฉพาะรูปอะครับ เราก็เข้าไปในโฟลเดอร์เรา แล้วก็เลือกเฉพาะรูปเอา สมมติรูปนี้นะฮะ ก็ไปคำว่าแชร์ เนี่ย เห็นไหมฮะ พอกดครั้งแรกเนี่ย อ่ะ นี่เป็นละ ทุกคนที่มีลิงก์เรียบร้อย ก็กดคัดลอกลิงก์ ก็เสร็จสิ้น แล้วก็เราก็คลิกขวาเอาลิงก์ไปลงนะฮะ ลองดู ลองส่งมาเทียนรูปให้ผมหน่อย สำคัญตรงนี้ฮะ เนี้ย อันนี้ผมไปรับหนังกบมาเล่นๆ แล้วก็มา ทำแพคเกจจิ้งใหม่แล้วใส่ใหม่เงี้ยฮะ ก็เราก็ทำสติ๊กเกอร์ส่งให้โรงงานเขาเงี้ยฮะ ที่ผมทำนะครับ นี่เอาแบบง่ายๆไปอย่างเงี้ย ผมก็ทำแบบเนี้ย ส่งไปแล้วส่งร้านปริ้นได้เลย ไม่จำเป็นต้องไปร้านเขาละ หรืออีกทีก็อาจจะให้ส่งไปรษณีย์มา มันสะดวกนะฮะอันนี้ ก็คล้ายๆกันที่ผมสั่งงานเขาเหมือนกันครับ งานทำป้ายทำอะไรนะ มันก็จะง่ายหน่อย ไม่ต้องเดินทางไปร้านค้าเขาละ นะครับ อันนี้ โอเค ลืมเดี๋ยวผมลองถามมันเปลี่ยนนิด เนี่ยผมก็ดีลงานก็ลืมเลย ส่งต่อไป นี่ก็สั่งเขาปริ้นเลยฮะ กี่ชุด กี่ชุดได้หมด โอเค ทุกคนได้หมดเนาะ เดี๋ยวเราจะเกริ่นๆไว้ แล้วก็ช่วงบ่ายเราจะมาลุยกันเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Google นะฮะ Google Doc Google Sheet นะฮะ แล้ว Google Slide นะครับ ทุกคนไปที่ ไดรฟ์ของตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับ ไดของฉันนะครับนี้ ครับเราก็เลือก จุดเมื่อเช้านะฮะเราสามารถสร้างโฟลเดอร์ได้ แบ่ง ความแบบจัดระเบียบว่าอันไหนสำคัญเป็นสีได้นะครับแล้วทุกคนแชร์ได้หมดแล้วใช่ไหมฮะ โอเคอันนี้ก็ เบื้องต้นนะครับก็ไม่มากเดี๋ยวเราทำเผื่อก่อนที่จะไปช่วงบ่ายเนาะตอนนี้นะฮะทุกคนนะฮะสามารถจะ มีไดร์15 จิกอยู่บนในระบบของ Gmail แล้ว และตอนนี้ฮะทุกคนใช้ Word เป็นทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้มันไม่ต้อง มีอะไรนะมีโปรแกรมก็สามารถทำได้เดี๋ยวนี้เราใช้ในGoogle Doc ได้ฮะมันก็จะเป็นอยู่ไหนก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ ก็อันนี้ฮะอันนี้สมมติเราจะทำเกี่ยวกับเอกสารเนาะแล้วก็กดคำว่าใหม่เห็นไหมครับเนี่ย Google เอกสาร Google Sheet Google Slide Google Form นี่ครับมันมีให้หมดเลย นะครับนี่ อันนี้คือการสร้างจาก Google Drive นะ เสร็จแล้วทุกคนไปที่เนี่ยฮะว่า เราสร้างใน Google เอกสาร นี่ครับ มันก็จะขึ้นนี้ให้เราเลยเนี่ยฮะ ทำจาก Google Drive ได้เลย นี่ครับให้ไปที่นี่นะครับไปว่าใหม่ แต่กี้เราปีละโฟลเดอร์ใหม่ใช่ไหมเราทำแล้วทุกคนทำเป็นแล้วอัปโหลดเป็นแล้วนะครับ อัปโหลดโฟลเดอร์นี่ไม่เป็นไรฮะเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวของขอข้ามมานี้เลย Google เอกสาร นะฮะ มันก็ขึ้น Google Doc ให้เราเลย นะฮะถือว่าผมเอา ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็มาใส่นะครับเปลี่ยนชื่อหน่อยชื่อเอกสาร อันนี้ขั้นตอนแรกก่อนนะการเข้านะฮะ นี่ฝึกผมไปอ่ะ ผมสร้างแล้ว สร้างจาก Google Drive นะครับอันนี้ก็สามารถพิมพ์ได้หมดเลยอันนี้ยังไม่เข้าเชิงลึกนะเอาแค่เปิดเป็นก่อน นะครับโอเค แล้วพอเสร็จปุ๊บเราลองไปดูใน Drive ที่มันจะขึ้นว่าไงบ้าง นี่ครับถ้ามันยังไม่ขึ้นก็กด refresh ใหม่เห็นไหมมันจะขึ้นเลย ชื่อไฟล์ ผมตั้งชื่อว่าการใช้ Google Doc นี่ครับอันนี้ขั้นตอนแรกฮะคือสร้างจาก Google โอเค อันนี้ทุกคนนะฮะ อันนี้สร้างจาก Google Drive นะครับ อันนี้พอได้กันไหมโอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแบ่งเป็นโฟลเดอร์เนาะอ่ะ อีกขั้นตอนหนึ่งครับ อันนี้ฝึกเปิดก่อนนะ อีกขั้นตอนหนึ่งคือการเข้าโดยตรงไปที่ Google Doc เลย นี่ครับ ก็สามารถเปิดโฟลเดอร์ใหม่ก็ได้ ก็กดเครื่องหมายบวกนะฮะ ที่เขียนว่าแท็บใหม่ฮะ นี่คือเราไม่ให้ซ้ำนะ จริงนี่ครับ แล้วไปคำว่าจุด9จุดนะฮะ มุมบนขวานะครับ แล้วก็เห็นไหมพอคลิกปุ๊บมันจะมีเยอะเลยฮะ มีบัญชี มีค้นหา มี map มี YouTube มี Play Store นะฮะ เราเลื่อนลงมาเลย เห็นไหมครับ มันจะมีอยู่ข้างล่างๆเลยฮะ มีการเงิน มีเอกสาร มีชีต มีสไลด์ มีหนังสือ มีคลิปนะฮะ ให้ทุกคนกดที่เอกสารก็ได้ครับ 1 ที มันจะขึ้นหน้านี้ให้เรา แล้วเราก็กดเอกสารเปล่าก็ได้ มีค่าเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเปิดจากแอปมาเลยนะ เปิดจาก Google Doc เลย Google เอกสารเลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะฮะ เราไปที่ Google เนาะ แล้วก็ไปคลิกที่นี่ฮะ แอป Google นะครับ แล้วก็เลื่อนเลย แล้วแต่คนถนัดนะจะเข้าอันนี้ก็ได้หรือเข้าจากใดก็ได้นะครับ แล้วแต่เราสะดวกนะอันนี้ก็ต้องมากดเพิ่มหน่อย อันนี้ก็ที่เราทำไปแล้วนะฮะอย่าลืมนะพอเสร็จปุ๊บเราเปลี่ยนชื่อตรงนี้เลย มันดีอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเราทำใน Google Doc เนี่ยมันพิมพ์ไปเวลาไฟดับแต่ไฟล์ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ต้องเซฟมันก็จะเซฟให้เราเองเลยฮะเห็นไหมอ่ะลองดูครับอันนี้ ลองสร้างจากมือถือก่อนนะลองสร้างก่อนไอ้สร้างจากคอมแล้วก็เดี๋ยวสร้างจากมือถือนะครับ อันนี้ลองสร้างหน้าก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อก่อน ชื่อเอกสารข้างบนนี้ครับ สร้างอยู่2แบบมาสรุปนะฮะ Google Doc ที่ผมแนะนำวันนี้คือสร้างจากGoogle Drive กลับไปสร้างในGoogle เอกสารหรือ Google Doc นะครับ มันเป็นได้2อย่างอันนี้นะครับ ลองทำในคอมก่อนเนาะ มันก็ ไม่แตกต่างจาก Word นะฮะใครใช้ Word เป็น แล้วก็ง่ายฮะใครไม่เป็นก็เดี๋ยวลองดูครับมันเหมือนเราพิมพ์เอกสารบนคอมพิวเตอร์เราแหละแต่ว่าผ่านทางไอ้ โปรแกรม นะ โอเค ตะกี้นี้เราสร้างมานะฮะ เรามาสร้างโฟลเดอร์เก็บก็ได้เพราะผมแยกเป็น Google Doc ไว้ ก็ลากเข้ามาได้เลยนะครับ ครับ โอเคเมื่อกี้ผมลืมบอกพอสร้างนะฮะเราไปที่ มุมขวาใช่ไหมไปที่ Google เอกสารก็คลิกตรงสามเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นเอกสารเปล่าจาก template ก็คือแบบที่เขามีให้อยู่แล้วนะฮะ จาก template ก็เป็นประมาณนี้ เนี่ยไม่มีตัวอย่างแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นนั้นครับเป็น ตัวใหม่ก็ได้เพราะว่าเราพิมพ์เนาะ เพราะบทก็ไม่น่ามีอะไรมาก ก็ เอกสารเปล่าเลยจะง่าย โอเคตอนนี้หน้าตานี้คุ้นๆไหมฮะเหมือนในMicrosoft Office Microsoft Word นะฮะก็คือจะคล้ายๆกันเลยนะครับ ใครที่ไม่เคยเข้าเลยมันก็จะมีแจ้งเตือนอะใช้รูปแบบไม่แบ่งหน้าโดย ค่าเริ่มต้นไหมอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ตั้งเป็นจำ ปิดก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เนี่ยมีบอก ลืมใส่ชื่อถือว่านี่ผมจะลอง นี่ก็เหมือนกันเลย หน้าต่างก็คล้ายๆกับ ตัว Doc ของเรานะครับ ตัว Microsoft Office นะครับ โอเคอันนี้ นี่ฮะมันก็มีไม้บรรทัด มีปรับฟอนต์ เลือกฟอนต์นะครับ ก็จะมีในคอมเรา ส่วนใหญ่ใช้นี่ก็ใช้นะ ฟอนต์นะนี่คือเปลี่ยนฟอนต์นะฮะดูแท็บไม่มีอะไรมากครับมีไฟล์นะฮะแล้วอย่าลืมนะฮะเราต้องไปใส่นิดหน่อยถ้าไม่ใส่มันก็จะเป็นแบบ ชื่อกลางๆไว้นะครับเราเปลี่ยนชื่อแล้วฝึกการใช้งานเงี้ยผมใส่ไว้ นะครับก็ไม่มีอะไรมาก นะครับเราสามารถพิมพ์มาดาวน์โหลดก็ได้นะครับเนี่ย เราค่อยมาขั้นตอนต่อไปเนาะนี้รู้จักเครื่องมือก่อนเนาะเดี๋ยวภาคบ่ายเราค่อยมาลุยกันนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมีไฟล์มีทำสำเนาก็คือ เหมือนเราก๊อปอีกไฟล์ไว้นะครับเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ หลักๆก็ไม่มีอะไรมากครับสั่งพิมพ์จากนี้ก็ได้ แก้ไขก็ไม่มีอะไรมากครับเนี่ย เลิกทำซ้ำก็เหมือนย้อนหน้าย้อนหลังเงี้ย ก็อันนี้เราดูเครื่องมือไปก่อนเนาะง่ายๆนะครับ โหมดก็ หลักๆก็น่าจะมีใช้ฟอนต์นะฮะ โอเค สมมติเราลองพิมพ์อะไรไปสักหน่อยก็ได้ฮะเปลี่ยนฟอนต์หน่อยฮะฟอนต์ก็คือ แบบตัวอักษรนะฮะแล้วก็ใช้เลย เขาใช้อะไรวิลาสินีป่ะ ลองดูก่อนครับ ผมใช้ฟอนต์อังสนานิวไปก่อนนะแล้วผมใช้ฟอนต์เป็น 16 เปลี่ยนฟอนต์ได้เลยครับ แล้วเราพิมพ์ไป ลองดูตัวอย่างมาสัก สามบรรทัดอะไรลองดูก็ได้ลองพิมพ์ก่อนแล้วลองใช้ฟอนต์ใช้อะไร สามารถ add เพิ่มได้นะฮะแต่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีฮะนี่เราทำไปก่อน ถ้าพิมพ์แล้วสามารถก๊อปจาก ที่อื่นมาได้นะฮะ มาวางก็เหมือนใน Word ทั่วไปนะครับนี้ เพราะผมเอาในที่เราฟังบ่อยๆมาตรา291นี่ฮะพอเราวางให้ไปคำว่า วางโดยไม่มีการจัดรูปแบบนะครับมันก็จะเป็นฟอนต์ปกติ มายังแป๊บนึงฮะ นี่ฮะมันก็เป็นฟอนต์ทั่วไปนะครับแต่ถ้าเราไปวางอีกแบบหนึ่งคือ วางเลยเนี่ยฟอนต์มันก็จะแบบ กระโดดไปเป็นอีกอย่างหนึ่งฮะ ในสมมติว่าเราจะทำในงานหรือไปก๊อปที่อื่นฮะเราก็สามารถไปก๊อปได้ในเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ถ้ามันต้องมีอ้างอิงแล้วก็อาจจะต้องอ้างอิงถ้าเราทำเอกสารเนาะก็มาใส่ได้นี้ฮะ นี่ครับอันนี้ถ้าวางปุ๊บมันก็กลายเป็นฟอนต์กระโดดเลยให้ใช้วิธีนะฮะ บางคนก็ Ctrl V นะ Ctrl V ก็จะใหญ่เลยใช่ไหมฮะ แต่ถ้าทำก็เป็นตัวนี้ฮะคลิกขวาไปนะครับ วางโดยไม่มีการจัดรูปแบบอย่างนี้ฮะมันก็จะเป็นฟอนต์ทั่วๆไปฮะอันนี้มันลิงก์กันมานะฮะ แต่ Google Doc มันมีจุดเด่นอย่างนะใครเคยใช้พิมพ์ด้วยเสียงด้วยครับ เคยไหม อันเนี้ยจาก Google Doc นี่สามารถทำได้เลยนะครับก็คือว่าเราขี้เกียจพิมพ์ใช่ไหมฮะ เราใช้วิธีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวทุกคนลองไปที่ ย่อหน้าใหม่ก่อนเนาะแล้วไปตรงนี้นะฮะ นี่ครับไปคำว่า เครื่องมือ นะครับเครื่องมือ แล้วกดคำว่าพิมพ์ด้วยเสียง เห็นไหมมันจะมีรูปใหม่ขึ้นซ้ายมือนะฮะ ทุกคนลองเอาข้อความที่จะอ่านนะฮะลองให้มันพิมพ์เองดีฮะว่าเป็นยังไงนะครับลองดูสมมติว่าผมเอามาตรา 91 นะฮะ291นะฮะประมาทเป็นไม่เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนาะผมมากดคลิก มันก็ถามว่าอนุญาตในครั้งนี้อนุญาตในทุกรอบในการเข้าชมไม่อนุญาตนะฮะเราก็คลิก อนุญาตครั้งนี้ก็ได้นะฮะหรือว่า อนุญาตในทุกๆครั้งที่เข้าชมก็ได้นะฮะก็มันก็จะยอมรับเสียงเรา ผมพิมพ์นะผมพิมพ์ตาม 291 กด ผู้ใด โดยประมาท กด และการ เหตุอื่น แก่ ต้องระวังโทษจำคุก และปรับไม่เกิน ให้มันแดงครับก็โอเคละประหยัดเวลาไปเยอะเลย ทุกที่ผมใช้เนี่ยผมใช้วิธีนี่แทนนะครับ หรือบางคนก็พิมพ์ในไลน์ได้แต่ว่าใช้จาก Google Doc เนี่ยก็จะมีประโยชน์ในการพิมพ์ว่า บางคนทำสำนวนทำอะไรก็ในนี้ก็ได้นะครับหรือว่าพิมพ์เอกสารอะไรใช้วิธีนี้ก็ ประหยัดเวลาไปเยอะเลยฮะอันนี้ โอเคอันนี้สมมุตินะฮะใครจะใช้ครับผม โอเคครับนี้ก็พอได้เนาะ นี่ก็พิมพ์ไปฮะก็นี่ฮะก็เปลี่ยนเป็นตัวหนาตัวใหญ่ตัวเอียงเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรทำตารางทำอะไรก็คล้ายๆฮะคล้ายๆใน Microsoft Word ของเรานะฮะก็คล้ายกันมากเลยครับอันนี้ นะก็สามารถแทรกนะฮะทำตารางทำรูปอะไรในนี้ผมจะพูดภาพรวมๆก่อนนะครับแต่ว่าให้ใช้เครื่องมือเป็นกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมอาจจะค้างนะเลือกฟอนต์นะครับ โอเคอันนี้ เดี๋ยวทุกคนลองพิมพ์นะแล้วก็ ดาวน์โหลดลงเครื่อง ของตัวเองไว้แล้วก็ส่งลิงก์มาให้ผม ส่งลิงก์ในกลุ่มอ่ะเดี๋ยวเรามา ฝึกอันนี้ก่อนเดี๋ยวเรื่องฟอนต์เดี๋ยวผม จะอธิบายทีนะครับแป๊บนึงครับ มันเพิ่มตรงนี้แต่ว่าจะใส่ยังไงผมจำไม่ได้ ช่วงนี้ลองพิมพ์ไปก่อนเนาะลองพิมพ์ใส่นู่นใส่นี่ add รูป นะ add รูปก็ไปคำว่าเนี่ยฮะ แทรกนะครับมีรูปภาพมีตารางอะไรเงี้ยฮะ มีลายน้ำมีลองพิมพ์ไปก่อนหลักๆ โอเคครับแล้วก็อันนี้ได้หมดแล้วเนาะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ค้างไว้ครับการเปลี่ยนฟอนต์เนาะ ถ้าสมมติเราไม่มีฟอนต์เราก็ไปดาวน์โหลดมานะครับดาวน์โหลดจากที่พิมพ์ไปเมื่อผมต้องการ ฟอนต์ ที่ให้สารบัญนะฮะมันก็มีให้ดาวน์โหลด สมมตินะฮะนี่ผมดาวน์โหลดนะครับ นี่ก็จะมีนะฮะมีของราม นะมีอันนี้สถาบันคอมพิวเตอร์มหาลัยรามคำแหงก็ดาวน์โหลดได้นะครับ พอดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยฮะมันก็ไปอยู่ใน โฟลเดอร์บางคนก็อยู่ในดาวน์โหลดบางคนก็อยู่ใน Google Doc ครับแต่ของผมอันนี้มันเข้าไปอยู่ใน ดาวน์โหลดนะครับ นี่ฮะ ดาวน์โหลดปุ๊บเราก็มาแตกไฟล์ก่อน นะคลิกขวานะครับ แล้วไปExtract here นะฮะหรือว่า Extract to นี่ก็ได้ครับ Extract here อ่ะ แป๊บนึงฮะ Extract to นี่ผมดาวน์โหลดแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอสักครู่ครับ นี่ครับแตกปุ๊บแล้วก็เรามาแตกไอ้ตัว zip ไฟล์ก่อนนะครับ ให้มันเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้ นะครับมันจะขึ้นให้เราไปเป็นโฟลเดอร์ฮะ แล้วเราก็คลุมมันหมดเลยนะฮะแล้วก็คลิกขวา ไปคำว่า install ครับอันนี้คือการลงฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ หรือคนก็ไปคำว่า install all ก็ได้นะครับ มีให้ทั้งนิรมนมีทั้งสารบัญหมดเลยครับอันนี้ นี่ครับอันนี้ก็เราก็ไปดูเอานะฮะ พอ add ปุ๊บ มันจะขึ้นให้เลยไหมลองดูลองหาดูก่อน มันขึ้นไทยสารบัญ PSK อย่างเงี้ย หรือมีอยู่แล้วรู้นะแต่ว่า add อย่างเงี้ยฮะหรือที่เราใช้วิธีแต่ที่ผมลองไปแล้วมันไม่ขึ้น หรือว่าเราลอง add อย่างนั้นเลยฮะลองดูครับอันนี้หรือใครมีวิธีอื่นแนะนำได้นะ เปลี่ยนฟอนต์ก็เหมือนเดิมครับก็คลิกคุมเมาแล้วก็ไปเปลี่ยนนี่ครับ ไทยสารบัญนะฮะ ฟอนต์17 18แล้วเราจะหนาจะเอียงขีดเส้นใต้ครับหรือว่าเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีตัวหนังสือก็ได้นะครับอันนี้ เลือกฟอนต์ก็ไปเลือกที่นี่ฮะถ้าให้ไม่ได้ก็ไป add ดาวน์โหลดฟอนต์ก่อนนะครับ แล้วก็แตกไฟล์แล้วก็ install นะฮะใครที่ตะกี้ยังไม่ทันนะเดี๋ยวผมทบทวนให้ นี่ครับไปที่นี่เลย ไปเว็บไซต์ที่ดาวน์โหลดแล้วก็อาจจะพิมพ์ในGoogle เข้าไปเลยฮะว่า ดาวน์โหลด เนี่ยดาวน์โหลดฟอนต์ ไทยสารบัญหรืออะไรกันที่เราต้องการนะครับ นะฮะดาวน์โหลดนะฮะเขาก็มีให้เราดาวน์โหลดหมดเลยนะฮะ มี new มีปรับปรุงใหม่ด้วยนะครับ ผมเอาตัวนี้แล้วกัน ส่วนใหญ่มันจะเป็นไฟล์ zip มาให้เรานะ zip ไฟล์ใช่ไหมฮะ เราก็ใช้วิธีครับไปแตกไฟล์ก่อนนะครับตะกี้ที่ผมโหลดมา เป็นตัวนี้เนาะ พอเห็นเป็นเหมือนแบบ <coughs> เหมือนเล่มหนังสือแล้วมีเข็มขัดรัดไว้นะฮะตัวนี้คือเป็น zip ไฟล์นะถ้าจะใช้ต้องแตกไฟล์ก่อนนะครับคือเราคลิกขวานะครับ คลิกขวาไปคำว่า extract here นะครับหรือ extract to จุดๆๆอย่างเงี้ยมันก็ไปที่โฟลเดอร์เลขนี้เลย เนี่ยฮะมันก็เด้งให้เรา เนี่ยเลขจะเหมือนกันเลยฮะแต่เป็นสีเหลืองนะเป็นโฟลเดอร์ธรรมดา ก็ดับคลิกไปนะฮะแล้วก็คลุมหมดเลยแล้วก็คลิกขวา เนี่ยฮะเพื่อเอาฟอนต์ทุกฟอนต์เลยนะฮะ ที่มันต้องลงท้ายนะฮะ ที่เป็นรูปอย่างนี้นะ บางคนเป็นรูปภาพก็ไม่ได้นะมันต้องเป็น ตัวฟอนต์นะฮะ ฟอนต์นี่มัน ชื่อไฟล์ว่าไงนะ นะฮะจะเป็นจุด ttf นะครับจะเป็นจุดนี้ฮะ ฟอนต์ที่เราสามารถ install ได้เป็นจุด ttf นะคลิกขวาอย่างนี้แล้วก็ install for all you เลยก็ได้นะครับอันนี้เร็วดี โอเคเป็นไงฮะได้ไหม นี่ก็ถือว่า ก่อนช่วงบ่ายได้ Word ไปละ โอเคครับสมมติทุกคนพิมพ์ได้หมดแล้วเนาะแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ได้ไหมครับตอนนี้ หลักๆก็ใช้ไทยสารบรรณเนาะถ้าทำหน่วยงาน เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาด add รูปนี้อาจจะคร่าวๆไปนะ โอเคครับเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วอะเราอยากจะเอาบันทึกลงคอมเราก็ได้นะ ก็ทุกคนนะฮะให้ไปที่นะครับที่ไฟล์นะครับผม ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปคำว่านี่ครับดาวน์โหลด ดาวน์โหลดนี่คือว่าเราสามารถเอาเป็นไฟล์ doc หรือเป็นไฟล์ PDF ได้เลยฮะเราสามารถทำออกมาได้เลยฮะก็คือสามารถลงคอมได้นะฮะ แต่ทุกอย่างเนี้ย มันก็ยังเก็บอยู่ใน Google Drive เราอยู่นะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนลองโหลดก่อนแล้วกลับไปดูใน Google Drive ว่ายังมีอยู่ไหมนะครับอ่ะโอเคตอนนี้ให้ทุกคนดาวน์โหลดเป็นไฟล์ doc ก่อนก็ได้อ่ะ Microsoft Word ก่อนนะครับ เนี่ยมันก็ดาวน์โหลดเลย นี่ครับมันก็ไปอยู่ในดาวน์โหลด นี่ครับ เนี่ยมันก็เปิดใน Microsoft Word ได้เลยครับ เปิดการแก้ไขก็สามารถแก้ได้เนี่ยก็เหมือนที่เราพิมพ์เลยครับวันนี้ อันนี้ก็สามารถไปทำใน Microsoft Word เราต่อได้นะฮะ นี่ฮะหรือบางคนจะ add เป็นนั้นนะครับ add เป็นไฟล์ PDF นะฮะเวลาส่งงานให้เขาแก้ไขไม่ได้นะฮะเราก็ต้องส่งเป็น PDF นี่ฮะ ก็เลือกนะฮะเป็นไฟล์เอกสาร PDF นะฮะคือจุด PDF เอกสารนี่ครับมันก็ดาวน์โหลดให้เลยนะครับอันนี้ เนี่ยมันก็เป็นไฟล์ PDF ให้เราเลยอันนี้ฮะ โอเคครับนี้ก็เบื้องต้นก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวทุกคนทำเสร็จนะฮะลองไปดูใน Google Drive ของตัวเองนี้ว่ามันยังอยู่ไหม นี่ครับ นี่ครับมันก็เก็บใน Google Drive ด้วยคือสามารถเปิดได้2อย่างอะทั้ง Google Doc นะฮะแล้วก็ Google Drive นะฮะ Google Drive ก็จะรวมทุกอย่างที่เราทำในระบบ ของ Google นะฮะมันก็เก็บไว้ให้เราหมดเลยอันนี้ครับ ลองดูฮะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเอาเบรกกันเนาะเอ้ยพักกินข้าวเนาะเที่ยงเนาะเข้าครับ นี้ใครยังไม่ได้ก็ลองดูนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะฮะทุกคนดาวน์โหลดเป็นหมดแล้วนะเป็นไฟล์ PDF นะครับ แล้วก็เป็น ไฟล์ Word นะครับ ตอนนี้ให้ทุกคนแชร์ไฟล์ที่พิมพ์แล้วอะส่งหาผมในไลน์กลุ่มให้หน่อย เอาเป็นไฟล์ PDF นะ ที่พิมพ์แล้วฮะส่งมาให้ผม ลองดูครับจากมือถือจากคอมนะฮะเอาเราถนัดเลย หรืออย่างแชร์นี่ก็ได้ครับ นี่ครับที่แชร์มันนี่คือแชร์จากโปรแกรมเลยอ่ะก็คือผมสามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับ ผมจะบอกเราเนี่ยฮะ นะครับให้เราเข้าไปหรือว่าใส่อีเมลไปก็ได้นะครับ จำกัด ก็อันนี้เดี๋ยวอันนี้ผม พูดเร็วหน่อยผมขอข้ามก่อนขอให้ทุกคนแชร์จาก Google Doc ให้ผมก่อนครับ Google Doc นะครับ นะฮะจะมีรูปโลกนะครับเขียนว่าแชร์สีฟ้าเนาะ ไปเลยครับ อันนี้สมมติว่าเราทำงานกับเพื่อนหลายคนอ่ะเราก็สามารถใส่อีเมลเพื่อนไปได้นะฮะก็เพื่อนก็สามารถเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะฮะหรือว่าจะแชร์มาให้ผมนะฮะก็กดทุกคนที่มีลิงก์นะครับ อันนี้ให้ผมเข้าไปแก้ได้ไหมถ้าให้ไปแก้ได้ก็กด editor นะครับ editor ผมสามารถเข้าไปพิมพ์ในเครื่องของทุกคนได้เลยเช่นเราส่งงานให้เพื่อนทำงานต่อให้เรา เราก็ตั้งค่าเป็น editor ได้ นะครับ อ่ะลองกด editor ให้ผมก่อนอันนี้ ผู้มีสิทธิ์อ่านคือเขาไม่สามารถแก้ในระบบคอมมาได้แต่เนี้ยถ้า editor ผมสามารถเข้าไป ในไดรฟ์ของทุกคนได้เลยฮะสามารถแชร์ให้ผมได้อย่างเงี้ยลองดู editor มาสักตัวอย่างสักคนสองคนนะเดี๋ยวผมลองแกะลองเข้าไปเครื่องของทุกคนนั้นนะ ลองดูครับ